สำหรับ อี พี ที่เจ็ดนะครับเปิดมาเนี่ยผมบอกเลยว่าจริงๆผมอัดเสร็จไปแล้วแหละแล้วก็พูดในคลิปแบบเยอะมากแต่ว่าไฟล์เสียงมันมีปัญหานะเอาเป็นว่าผมจะพากย์ใส่ให้แทนแล้วกันก็สำหรับ part ที่เจ็ดนะครับเปิดมาเนี่ยผมก็จะอยู่ในเมืองเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทำการฟาร์มแร่ฟาร์มหินนะครับเพื่อที่จะเอากลับไปต่อเติมบ้านแล้วก็หาของมาทำให้ตัวเองเนี่ยเฟื่องฟูซึ่งตอนแรกๆเนี่ยผมบอกเลยว่าเจอ monster แปลกๆเนี่ยเยอะมากแต่ว่าในคลิปเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผมทำการขุดหินเนี่ยเพื่อลงไปหา monster หรือว่าหาแร่นะครับเพราะว่ามันจะมี monster บางตัวเนี่ยที่สามารถ drop แร่ให้เราได้นะครับโอเคในช่วงนี้ก็จะไม่มีอะไรมากผมก็ทำการขุดอย่างเดียวหลังจากขุดมาได้สักพักหนึ่งนะครับผมก็เจอเพชรนะครับทุกคนซึ่งผมบอกเลยว่าผมยังไม่มีที่ขุดเหล็กก็เลยไม่สามารถที่จะขุดเพชรได้นะแต่โคตรดีใจเลยว่าเล่นมาตลอดแบบ สี่ห้า วันนี่คือแบบเจอเพชรอะในที่สุดผมก็เจอเพชรอะแต่สุดท้ายก็คือมันยังขุดไม่ได้ไงถึงเราจะเจอเพชรก็ตามผมก็เลยทำการเฝ้าเพชรตรงนี้ไว้แล้วก็ทำสัญลักษณ์ไว้ว่าผมเนี่ยจะกลับมาเอาเพชรตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะครับทุกคนหลังจากเจอเพชรได้ไม่นานเนี่ยผมก็ทำการติดสถานะนะก็ไม่รู้ว่ามันมี monster อะไรมองผมมาจากทางไหนนะครับทุกคนส่วนใหญ่นะครับสถานะอย่างเงี้ยที่มันขึ้นเนี่ยก็คือเป็นสถานะของเจ้าผีนะมันจะมีผีร้ายเนี่ยคอยมองเราอยู่ตลอดเวลาแต่มันจะไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับมันจะแค่จ้องมองเราอยู่ตลอดเวลาผมก็ขุดต่อไปนะครับเพราะว่าผีเนี่ยมันเหมือนจะ buff ให้เรานะเหมือนจะเป็นไอ้เจ้าผีดีแล้วกันผมขอเรียกมันว่าผีดีแล้วกันเพราะว่ามันจะ buff ให้เราขุดเร็วขึ้นนะก็ไม่สามารถสร้าง damage ให้เราด้วยในช่วงต่อไปผมก็ทำการขุดหาเหล็กไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมจะกลับมาเอาเพชรนะครับตอนนี้ยังไม่มีที่ขุดเหล็กก็ต้องหาเหล็กไปก่อนระหว่างขุดไปผมก็เริ่มรู้สึกได้แล้วว่าขุดไปต่อยมันคงจะไม่เจอเหล็กหรอกตรงเนี้ยผมเลยทำการย้ายที่ขุดนะครับไปขุดอีกฝั่งหนึ่งเพื่อหวังว่าเราจะได้เจอเหล็กง่ายกว่าเดิมนะครับเพราะว่าขุดลงไปตรงนี้มันเหมือนจะเจอทางตันแล้วล่ะทำสัญลักษณ์โดยการปักทอสไว้หนึ่งอันนะครับและหลังจากนั้นก็มาทำการถือทอสแล้วก็วิ่งไปหาที่ขุดใหม่ช่วงนี้นี่ที่ขุดพังผมก็ทำการ craft ที่ขุดมาหนึ่งอันนะครับทุกคนแล้วก็ทำการลงไปเพื่อหาเหล็กอีกหนึ่งรอบไม่รู้ว่าจะเจอเหล็กหรือเปล่าแต่บอกเลยว่าในช่วงที่ผมลงไปเนี่ยมันมีเสียงตัวอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวมากอยากให้ทุกคนได้ลองฟังเสียงมันนะครับ เป็นเสียง monster เหมือน monster คำรามอ่ะแบบตัวใหญ่ๆคำรามอ่ะแต่ผมก็จะพยายามไม่ไปหาต้นตอของเสียงมันเพื่อจะเป็นการ safety ที่ดีที่สุดของผมกันแล้วกันนะเพราะว่าถ้าผมไปหาผมคงจะไม่ปลอดภัยเอาละช่วงนี้ก็คงขุดอย่างเดียวเพื่อหาเหล็กนะครับทุกคนผมขุดไปได้สักพักนึงเนี่ยผมก็ได้เจอแต่หินแล้วก็เจอแต่ถ่านนะมันยังไม่เจอเหล็กเลยไม่มีวี่แววว่าจะเจอเหล็กเลยผมเริ่มรู้สึกแล้วว่าเพชรเนี่ยบางทีมันอาจจะหาง่ายกว่าเหล็กหรือเปล่าเพราะว่าขุดไปตั้งนานก็ยังไม่เจอเหล็กแล้วพอผมขุดไปอีกสักพักนึงผมก็ได้เจอกับถ้ำลึกลับนะครับเป็นถ้ำที่โคตรใหญ่เลยแล้วก็มืดมากๆนะครับบอกเลยว่าในถ้ำนี้ตอนแรกอ่ะผมคิดไว้แล้วว่าถ้าผมออกไปอ่ะยังไงก็ไม่รอดแน่ๆเลยแต่สิ่งที่ผมเห็นนั้นก็คือ เพชรครับ ใช่ ผมเจอเพชรพร้อมกับซอมบี้หนึ่งตัวเพราะฉะนั้นการที่ผมเจอเพชรผมก็จะทำการเอามันกลับบ้านมาให้ได้นะครับผมจะไม่ถอยแต่ปัญหาของผมเนี่ยติดอยู่อย่างเดียวก็คือผมยังไม่มีที่ขุดเหล็กไงผมเลยไม่สามารถขุดเพชรได้เพราะฉะนั้นถ้ำใหญ่ขนาดนี้มันจะต้องมีเหล็กให้ผมบ้างแหละผมก็เลยทำการลงไปสำรวจถ้ำนี้เพื่อหาเหล็กนะครับจะได้เอามาขุดเพชรกลับบ้านของเราหลังจากที่ผมเจอเพชรเนี่ยผมก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะทำไมเพชรมัน drop เยอะจังเลยผมก็เลยลองใช้ที่ขุดหินเนี่ยขุดเพชรดู เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันแปลกๆอะนะ แล้วผมติดสถานะขุดเร็ว เพราะฉะนั้นการขุดเพชรไม่น่าจะใช่ปัญหาใหญ่สำหรับผม แล้วอีกอย่างนะในเหมืองเนี่ยเพชรเยอะมากๆ ผมก็เลยลองทำการขุดเพชรดูว่ามันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า อย่างที่ผมคิด และก็ใช่ครับ มันเป็นอย่างที่ผมคิดเลยก็คือ มันไม่ใช่แค่เพชรครับ มันเป็น monster ที่มีแร่อยู่ข้างในครับ เราจะต้องฆ่ามันเพื่อทำการให้มัน drop พวกแร่ต่างๆ ให้เรานะครับ มันจะเป็นตัวมดเรืองแสงแบบนี้เลยนะ บอกว่า damage มันเบามาก ไม่ค่อยแรง สิ่งที่ผมได้มานะก็คือเศษเพชรครับ ถ้าเราฆ่าครบประมาณ เก้า ตัวเนี่ย เราน่าจะไปหลอมเป็นเพชรเนี่ยหนึ่งอันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมันมือผมเลยล่ะ ไม่จำเป็นที่ต้องหาเหล็กอีกต่อไป ผมก็ได้ทำการเอาที่ขุดหินนี่แหละมาขุดเพชรแล้วก็ตี monster แล้วมันก็ drop เศษเพชรมาให้ผมนะครับ ก็ฟาร์มอย่างนี้อยู่พักหนึ่งเลยแหละ เพราะว่าไอ้เจ้าพวกมดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มันมีอยู่เป็นฝูงเลย เออ ผมเจอเพชรเนี่ยบอกเลยว่าเจอไม่ต่ำกว่า แปด เม็ดได้นะครับ คือเยอะมากๆนะครับ เป็นไอ้ไอ้ตัวพวกนี้เยอะมาก แต่บางทีเนี่ยผมตีมันตายเนี่ยมันก็ไม่ได้ drop เพชรอย่างเดียวนะ มัน drop พวกแร่ต่างๆที่ไม่ใช่เพชรด้วยนะครับ ระหว่างผมตีพวกมดไปเนี่ยมันก็จะมีพวกซอมบี้พวก creeper เนี่ยคอยมาก่อกวนผมตลอดเวลานะ แต่เพื่อเพชรแล้วผมก็สู้ใจขาดอะนะ หลังจากที่ผมตีกับพวกมันไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยผมก็ทำการเอาหินเนี่ยล้อมรอบมันก่อนที่จะขุดออกมานะครับทำให้พวกมันทำอะไรผมไม่ได้แบบนี้นะ เป็นไงเล่นไปเล่นมาเริ่มมี ไอ คิว เพิ่มขึ้น ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ ผมเดินไปอีกสักพักหนึ่งเนี่ยผมได้ทำการเจอกับกองเหล็กกองหนึ่งเนี่ยผมก็ได้ทำการขุดออกมาเลย โดยไม่รีรอเพราะว่าระหว่างที่ผมขุดเนี่ยผมได้ยินเสียง monster แปลกๆอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับทุกคน ซึ่งมันไม่ใช่เสียง monster ที่ผมเคยได้ยินมาก่อนนะ มันเหมือนจะเป็น monster ที่มีขนาดใหญ่มากๆ แล้วก็น่าจะอยู่ลึกลงไปอีก ซึ่งผมจะไม่ขอลงไปหามันแล้วกัน ผมจะรีบเอาเหล็กและรีบกลับบ้านแล้วกันครับ ในขณะที่ผมขุดเหล็กได้หมดเนี่ยผมก็มีความสงสัยนะครับผมก็ได้ทำการไปสำรวจถ้ำอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็เจอกับพวก creeper ประมาณ สี่ห้า ตัวเลย แล้วก็เจอกับฝูงมดอีก ผมก็ทำการขุดเพื่อเอาเศษเพชรนะครับเพื่อมาหลอมเป็นเพชรอีกเหมือนเดิมนะครับระหว่างนี้ก็จะเจอพวก monster ต่างๆนะครับผมก็ทำการตีรันฟันแทงกันไปทั่วนะครับไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่นะผมว่าข้างบนน่ากลัวกว่า หรืออาจจะยังไม่เจอตัวที่มันน่ากลัวกว่าได้ ลงไปอีกข้างล่างนี่ผมว่าน่าจะเจอพวก monster โหดๆแน่ๆหลังจากที่ผมฟาร์มได้สักพักหนึ่งผมก็รู้สึกได้ว่าผมควรจะกลับบ้านนะเพราะว่าไอเสียงคำรามเนี่ยมันเริ่มจะใกล้ผมขึ้นมาเรื่อยๆผมรู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัย ผมก็รีบว่ากลับไป save ของก่อนดีกว่า ระหว่างนี้ก็กลัวมากว่าตัวเองเนี่ยจะหลงทางหาทางกลับบ้านไม่เจอแต่สุดท้ายแล้วผมก็เจอทางกลับบ้านอยู่เหมือนเดิมพอกลับมาถึงที่บ้านนะครับผมก็เอาเหล็กเนี่ยไปหลอมในเตานะครับแล้วก็ทำการขยายฟาร์มของผมให้มันใหญ่กว่าเดิมเพราะรู้สึกว่าเพชรก็มีขึ้นมานิดนึงเหล็กผมก็ได้ขึ้นมานิดนึงแล้วทีนี้เนี่ยเราต้องเริ่มขยายฟาร์มแล้วเพราะว่าจะให้กินแต่เบอร์รี่มันก็คงจะไม่ดีเพราะว่าเบอร์รี่มันทำให้เราหิวง่ายมากๆเลย หลังจากที่ผมขยายฟาร์มได้สักแป๊บนึงเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าผมอะอยากจะทำการขยายที่เก็บของด้วย ผมก็เลยทำการสร้างบ้านหลังเล็กๆขึ้นมาเลยแล้วกัน หลังจากที่ผมเริ่มทำฟาร์มทำนู่นทำนี่ไปผมก็เริ่มจะชินกับบรรยากาศยามค่ำคืนแล้วนะผมก็เริ่มทำการทำฟาร์มตอนกลางคืนบ้างหาของตอนกลางคืนบ้างนะจากที่ปกติผมกลางคืนปุ๊บผมนอนเลยอะไรอย่างเงี้ยและนี่ไงผมก็เจอต้นตอตัวที่ให้ buff ผมเป็นที่เรียบร้อยเลยครับมันก็คือผีน้อยตาทองนั่นเองตัวที่ไม่ทำอันตรายต่อผมนะผมจะซูมเข้าไปให้ดูตัวนั่นแหละครับเขาไม่ทำอันตรายต่อผมนะครับแต่เขา buff ให้ผมขุดเร็วขึ้นซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะถ้าทำได้ก็คงจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะต่อเติมบ้านเสร็จเล็กน้อยผมก็ทำการเข้าไปงีบเพื่อให้พ้นวันนี้ไปนะครับแต่สิ่งประหลาดที่เกิดขึ้นกับผมนั่นก็คือตื่นเช้ามาเนี่ยผมกลับเห็นสัญลักษณ์ตัว E นะครับตอนแรกมันเป็นตัว H ขึ้นมาตรงนั้นนะครับและทีเนี้ยผมดันเห็นตัว E ด้วยเออเมื่อคืนก่อนผมจะนอนเนี่ยมันยังไม่มีตัว E นะผมรู้สึกว่า มันต้องเป็นปริศนาอะไรสักอย่างแน่ๆเลย มันอาจจะเป็นคำว่า help หรือเป็นคำว่าออกไปก็ได้นะอืมอาจจะเป็นคำไล่หรือคำขอความช่วยเหลือก็ได้ ผมก็ไม่รู้ คงหวังได้แค่รอให้สัญลักษณ์ตัวหนังสือตัวอื่นมันเกิดขึ้นมาให้ครบนะครับ เราถึงจะปะติดปะต่อได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ด้วยความสงสัยเนี่ยผมก็ลองทำการขุดมันดูนะครับ เผื่อว่าขุดแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น คราวก่อนผมใช้ที่ขุดหินเนี่ยไม่มีผลอะไรนะครับ ผมเลยใช้ที่ขุดเหล็กดูรอบนี้นะครับ มันเหมือนจะมีผลนะครับแต่ก็ยังช้าเหมือนเดิม ผลสรุปก็คือขุดจนแตกเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มาต่อกันนะครับ วันนี้น่าจะเป็นวันที่ สิบห้า นะครับ ผมก็ทำการไปฟาร์มของมาประมาณนึงแล้วล่ะ แล้วก็มาต่อเติมบ้านอีกเล็กน้อยนะครับ บ้านผมดูเริ่มมีอารยธรรมขึ้นมานิดนึงแล้ว วันนี้เนี่ยผมคิดไว้ว่าผมจะต้องไปหาวัวให้ได้เลย ผมจะเอาน้องวัวเนี่ยมาอยู่กับผมให้ได้ เพราะว่าผมรู้สึกแล้วว่าการมีแค่ฟาร์มข้าวกับฟาร์มเบอร์รี่เนี่ยมันไม่พอ ภารกิจวันนี้เลยเริ่มขึ้นนั่นก็คือการฟาร์มหาน้องวัวนั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยก่อนไปฟาร์มหาน้องวัวผมก็ขอฟาร์มน้องปลาก่อนแล้วกัน เพื่อที่จะได้เป็นอาหารของผม ฟาร์มน้องปลาผมบอกเลยว่าผมหงุดหงิดมากเลยการฟาร์มน้องปลาคือผมโยนเบ็ดไปทางไหนเนี่ยน้องปลาก็ว่ายหนีผมไปหมดเลยนะโยนไปตรงกลางก็ว่ายโยนไปทางซ้ายก็ว่ายจนหมดความอดทน ผมก็เลยเอาขวานเนี่ยไปสับน้องปลาในน้ำเลยอื้ออื้อก็ประมาณนั้นแหละก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ craft เบ็ดมาทำไมในเมื่อเราจะลงไปสับน้องปลาในน้ำนะ <laughs> หลังจากที่เราตีน้องปลาได้เนี่ยผมก็ทำการเดินไปหาน้องวัวต่อนะครับหวังว่าแล้วว่าวันนี้ยังไงผมก็จะต้องได้วัวกลับมาแน่ๆแต่ในระหว่างทางที่ผมไปหาน้องวัวเนี่ยผมก็ได้ทำการขุดทรายไปนะครับเพื่อที่จะเอาไปทำกระจกไปต่อเติมบ้านเพราะว่าผมจำได้ว่าชั้นบนของผมมันยังไม่มีกระจกนะมันยังไม่พอเออขอฟาร์มกระจกหน่อยแล้วกันหลังจากฟาร์มกระจกได้ไม่นานนะครับผมก็ได้เจอกับกองฟักทองนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ผมโปรดปรานมากเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบทำโคมไฟฟักทองมากผมรู้สึกว่าการทำโคมไฟฟักทองเนี่ยมันสวยงามมากในการตกแต่งบ้านก็เลยทำการกวาดให้เรียบและเอาไปตกแต่งที่บ้านครับหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการเดินสำรวจไปอีกสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็สังเกตได้ว่ามันเริ่มมืดแล้วผมก็ทำการเตรียมกลับบ้านแล้วแต่ก่อนกลับบ้านผมได้ทำการเจอน้องหมาเจอน้องหมาแล้วทำไงล่ะครับเจอน้องหมาแล้วก็วิ่งไปใส่น้องหมาเลยอยู่คนเดียวมาตั้งนานเล่นมาจนถึง อี พี ที่เจ็ด อี พี ที่แปดแล้วก็คือยังไม่มีน้องหมาเลยผมว่าหลังจากนี้ก็ขอให้มันติดก็พอแล้วรอบแรกเนี่ยผมมีกระดูกอยู่สามอันนะครับผมคิดไว้แล้วว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้น้องหมาเนี่ยมันจะติดหรือเปล่าก็เอาใจช่วยด้วยแล้วกันแต่ที่ไหนได้ครับรอบสองผมก็ได้น้องหมามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วผมก็ได้ตั้งชื่อน้องว่าน้องลักกี้นั่นเองหลังจากนั้นเนี่ยมันเริ่มมืดแล้วผมก็ได้ทำการพาน้องหมากลับบ้านก่อนที่มันจะมืดไปมากกว่านี้นะครับทุกคนหมดไปอีกวันหนึ่งตื่นเช้ามาเนี่ยผมก็ทำการ craft ที่ตัดขนแกะนะครับเพื่อจะมาทำโคมไฟฟักทองนั่นเองหลังจากที่ผมทำที่ขุดมาแล้วผมก็ทำโคมไฟฟักทองไปแปะที่ต่างๆนะครับในบ้านนะครับทุกคนหลังจากทำโคมไฟฟักทองเสร็จผมก็ทำการฟาร์มไม้เพื่อไปต่อเติมบ้านอีกเล็กน้อยนะครับตรงนี้คือไม่มีอะไรมากนอกจากฟาร์มไม้อย่างเดียวในระหว่างนี้ผมก็เจอพวก Herobrine เนี่ย warp เข้ามาหาผมอยู่เป็นช่วงเป็นครั้งเป็นคราวนะบอกเลยว่าหัวใจแทบวายมันจะชอบโผล่มาในแบบสถานการณ์ที่ผมไม่ได้ตั้งตัวนะในหลายๆครั้งนะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกันว่าผมเจอมันกี่ครั้ง ประมาณนี้เลยนั่นคือเหตุการณ์รวมๆที่ผมเจอ Herobrine นะจริงๆผมกรี๊ดไปในคลิปเนี่ยหลายครั้งมากแต่อย่างที่บอกนะครับว่าเสียงมันมีปัญหา เลยไม่ได้ยินเสียงผมกรีดฟาร์มไม้เสร็จตัดต้นไม้นะครับแล้วก็ทำฟาร์มนะครับวันนี้ก็จะหมดไปกับการตัดต้นไม้ทำฟาร์มตัดต้นไม้ทำฟาร์มแล้วก็ตัดต้นไม้ต่อบ้านทำฟาร์มแล้วก็หมดไปอีกวันหนึ่งนะครับตื่นเช้ามาวันนี้แหละเป็นวันที่ผมจะได้ไปตามหาน้องวัวแบบจริงจังสักทีเพราะว่าผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งที่ผมเคยออกมาสำรวจป่าเนี่ยผมได้เจอน้องวัวอยู่แถวแถวหุบเขาหุบเขาหนึ่งผมเลยทำการออกมาสำรวจนะครับแล้วก็เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆครับผมได้เจอน้องวัวนะครับแล้วที่โชคดีกว่านั้นคือไม่ได้เจอน้องวัวแค่หนึ่งตัวแต่กลับเจอน้องวัวสี่ตัวด้วยกันนะครับผมก็ทำการล่อน้องวัวเนี่ยกลับบ้านบอกเลยว่าการล่อน้องวัวกลับบ้านไปเลยที่แบบโคตรทรมานเลยเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวล่อเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวล่อเดี๋ยวหลุดหลุดบ้างล่อบ้างอะไรอย่างเงี้ยจนพอใกล้ๆถึงบ้านเนี่ยผมรู้สึกถึงความหงุดหงิดอะผมหงุดหงิดมากเลยคือล่อไปก็แล้วก็หลุดล่อไปแล้วก็หลุดผมหงุดหงิดมากกับการล่อวัวครั้งนี้ผมไม่ไหวแล้วมันจะมีอยู่ตัวนึงมันจะชอบหลุดอยู่ตลอดเวลานะครับตัวสุดท้ายเนี่ยล่อไม่ได้อย่างน้อยก็ขอไปสักสามตัวก็ได้ก็เลยกะว่าจะฆ่าตัวสุดท้ายเนี่ยแล้วก็เอาเนื้อมันมากินแล้วเอาอีกสามตัวเนี่ยกลับบ้านแต่โชคมันไม่ได้ช่วยผมนะครับการที่ผมทำอย่างนั้นเนี่ยมันทำให้เกิด Herobrine สิงร่างน้องวัวช็อตเนี้ยเป็นช็อตที่ผมตั้งใจแล้วว่าผมจะฆ่าน้องวัวในระหว่างที่ผมตีน้องวัวเข้าไปทีปั๊บนั่นแหละครับน้องวัวตาขาววิ่งเพ่นป่าราบใช่ครับไม่ยุ่งนะเพ่นป่าราบนะแล้วก็คือจ้องตาเขม็บเลยเหมือนแบบเหมือนโกรธกันอะแล้วหมาผมก็ขู่นะครับขู่อย่างเดียวแต่ทำอะไรไม่ได้นะสุดท้ายแล้วก็คือผมได้น้องวัวกลับบ้านสองตัวนะครับก็ใช้เวลาล่อมาพักหนึ่งเลยแหละกว่าจะเข้าคอกได้และในที่สุดผมก็ได้น้องวัวแล้วก็ได้น้องลูกวัวมาหนึ่งตัวนั่นเองโอเคใน อี พี เจ็ด ก็จะเป็นเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆนะครับจริงๆเนี่ยมันมันมากๆเลยนะที่ผมพากย์ในคลิปแต่ว่าคลิปมันดันเสียงพังอะดิแต่สิ่งที่พีคมันไม่ใช่แค่นั้นครับในระหว่างที่ผมกำลังจะปิดคลิปเนี่ยดูครับมันมีแขกรับเชิญที่ไม่ได้รับเชิญโผล่ด้านหลังผมช็อตนี้คือทำผมหัวใจแทบวายคือมือไม้ผมสั่นนะ คือแบบอยู่ดีๆแม่งก็โผล่มาเว้ยคือจะปิดคลิปนี่ไรพี่แกต้องโผล่มาปิดคลิปด้วยตลอดเวลาเลยนะหัวใจจะวายเอาล่ะสำหรับ อี พี เจ็ด โดยรวมก็จะเป็นเท่านี้นะครับหรือว่าทุกคนชอบผมพากย์แบบนี้มากกว่าก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะแต่ว่าคลิปมันเนี่ยจริงๆ footage เป็นเป็นชั่วโมงเลยนะแต่ว่าย่อมาได้แค่ไม่กี่นาทีเองก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจกันไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ไปละ บะบุยจุ๊บมั่ว